ซ้ายมือก็สิเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะจ๊ะ ไปซื้อเราก็ไปฉีกตั๋วอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ ค่ะเราก็สิไปทางเข้านะจ๊ะ แปะบัตรเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะบรรยากาศชานชาลารอรถเนาะจ้ะพี่น้องก็สิพามาชมบรรยากาศก่อนเนาะจ้ะ รถบ่ทันได้มาเนาะค่ะ ลมเย็นเย็นจ้ะพี่น้อง ค่ะรถลมเย็นเย็นเนาะจ้ะ ลมนี้ลมเย็นดีเนาะค่ะพี่น้อง รถคันได้มาก็สิพาชมบรรยากาศในสถานีไปก่อนเนาะจ้ะ รับลมเย็นเย็นนำกันเนาะจ้ะ ค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือก็สิเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะจ้ะ ชานชาลา ค่ะรถก็สิแล่นมาหม้องนี้เนาะจ้ะพี่น้องข้างเซ็นทรัลเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นหม้องท่ารถฝั่งนี้เนาะจ้ะท่าขึ้นรถเนาะค่ะ ค่ะเราก็รอรถอยู่ห้าแยกลาดพร้าวเนาะจ้ะพี่น้องสถานีนี้เนาะค่ะรถมาแล้วจ้ะทุกคน กำลังแล่นเข้าสถานีเนาะจ้ะ ค่ะประตูเปิดแล้วเราสิขึ้นรถเนาะจ้ะ
Next train
ค่ะบรรยากาศในรถเนาะจ้ะ
สถานีต่อไปพหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station
พาชมบรรยากาศ
พหลโยธิน ยี่สิบสี่
ระหว่างรถแล่นเนาะจ้ะ
Next station รัชโยธิน
ค่ะยายแดงก็สิลงสถานีรัชโยธินเนาะจ้ะ ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็ออกมาจากสถานีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สำนักงานก็สิอยู่ในห้างนี่เนาะจ้ะ ไอแม็ก นี่เนาะค่ะพี่น้อง เราก็ไปกันเลยนะจ๊ะ จ้ะยายแดงก็มาฮอดออฟฟิศแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ออฟฟิศหรือสำนักงานของบริษัท จอยแอนด์คอย เนาะจ้ะ พอดีมื้อนี้หุ้นส่วนหรือลูกค้าเพิ่นสิเอาสินค้าเนาะจ้ะเกี่ยวกับสุขภาพเนาะจ้ะเพิ่นอยากสุขภาพดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะดอกไม้งามๆเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องพามาเบิ่งตึกช้างเนาะจ้ะ ตึกช้างตึกช้าง คือบ่ค่ะพี่น้องคือช้างบ่ กับบรรยากาศท่ารถไฟฟ้าขากลับเนาะจ้ะ ยายแดงก็เฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ รถไฟมาแล้วจ้า รถไฟเข้าสถานีแล้วค่ะ ค่ะบรรยากาศในรถไฟใต้ดินนะจ๊ะพี่น้อง